ตำ
ตำเหลา
อันนี้หอยแบบสดๆนะคะเพิ่งแกะจากเปลือกเลยค่ะ รับประกันความสดจ้ะแต่ไม่ค่ะว่าสดนะคะ เสร็จแล้วค่ะหอยนางรมค่ะ อยู่ยี่กี่ชนเย็นนะ
อืม
พี่ผมกินแล้วแบบน้ำลายไหล
ตำถั่ว วันนี้เราอยู่กันที่ร้านตำเหลาน้องแพรวค่ะ วันนี้เข้ามาออกบูธวันสุดท้าย นี่เรามาตำเหลาน้องแพรวนะคะ วัตถุดิบก็เหมือนเดิมเลยสดสะอาดนี่ ก็จะมีกุ้งมีหอยนางรมหอยแครงอันนี้ปูอะไรคะปูดองเหรอคะ
ดำค่ะ
ปูดำ ปูจืด ปูม้า มีหมึก อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำนะคะ นี่เมนูราคาก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นที่50 บาทเลยค่ะทุกคนบุกครัวน้องแพรวนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใช้พริกแห้งทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็โอ้โหมะนาวสดมาก
ตำ
ตำเหลา นี่
อันนี้
ตกใจข้างๆว่าทำอะไรกัน
อันนี้เป็นเมนูข้าวกรอบอร่อยนะพี่อร่อยนะ
อ๋อ ทีเด็ดเลยปลาร้า ปลาร้านัวๆ ทับพีเลยเหรอคะ
ค่ะอีกนิดนึง
เพื่อความนัว ใกล้เกิน อันนั้นคือ
น้ำตาลค่ะหวานนิดนึงเพราะ
นี่เราจะยังไม่ค่อยเปื่อยมากนะคะ เพราะว่ารีบมา
<laughs>
อ๋อวันนี้ไม่เปื่อยมาก
ใช่ค่ะ
แต่เปื่อยพอได้แค่ แต่ถ้าเกิดบุ๋มให้ไม่ได้เลยหลุด
เหล็ก
ได้เลย เหล็กเมื่อวานเหล็กหลุดไปอันนึง โดนหาด่าแน่เลย
วันละ500เหล็ก
ใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ยั่วมาก อันนี้ของพี่โซ่เอาคนกินหายไปไหน
ร้อน
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านตำเหลาน้องแพรวค่ะ วันนี้เข้ามาออกบูธวันสุดท้าย
ค่ะ
ปลาร้านัวมาก
นิดนึงนะคะ แล้วก็แบบว่าโคเรโคเรไปเลยจ้า อุ้ยค่ะ อันนี้เหลา หอยนางรมนะคะ
ตัวใหญ่มากเลยดูดิ น้ำลายแตก
แล้วก็ตัก
อ๋อ อันนี้เราจะเอาโปะ
ใช่ค่ะโปะค่ะเพราะว่าถ้าคลุกไปอ่ะมันจะเหนียวเหนียวอะค่ะมันก็เลยถ้าลูกค้ากินกับลูกค้าแบบว่า นั่นโคเรกันเอง อันนี้หอยแบบสดๆนะคะเพิ่งแกะจากเปลือกเลยค่ะ รับประกันความสดจ้ะแต่ไม่ค่ะว่าสดนะคะ ก็ตกแต่งจานด้วยผักชีฝรั่ง กระถินค่ะ ขออนุญาตมือหยุ่มค่ะ
ค่ะไม่มืออยู่
เสร็จแล้วค่ะเอาหอยนางรมค่ะ ต่อไป
นี่ได้มาแล้ว อันนี้คือเป็นเมนูที่ผมกินได้ที่สุดแล้วทุกคน เจี๊ยบแขว นี่ เหลาหอยนางรมนะคะอันนี้ นี่เราได้มาเราก็จะต้องแบบ คลุกๆให้มันแบบว่าเข้ากับน้ำปลาร้าหน่อยนะ ตัวใหญ่มากบอกเลย
อยู่ยี่กี่ชมเย็น
แซ่บมาก
เห็นพี่ผมกินแล้วแบบน้ำลายไหล
แซ่บนัว แซ่บเหมือนเดิม หวานมากเลยหอยเขาแบบว่าสดมาก อร่อย นี่อันนี้เหลาตีนไก่ค่ะ วันสุดท้ายนะคะแม่ค้าบอกว่าไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าฟ้าว
ก็ได้เหรอ
อุ้ยตีนหายขนาดไม่เปื่อยนะเนี่ยแพลว ตีนหาย
ได้อยู่อร่อย
ลืดเลยเหมือนเดิมแซ่บไหม
อร่อย
แซ่บเหมือนเดิม นี่ตีนไก่เขาก็จะมาเป็นหม้อๆแบบนี้เลยค่ะต้มสดๆใหม่ๆเลย
อืมอร่อย
ดูลูก ลูกมองแบบสิ้นหวัง <laughs> อ่ะไปค่ะ แซ่บปะ อยู่ที่ไหนถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกบูธ
ฝากร้านเลยนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันขายที่ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ตนะคะ ที่จอมเทียนค่ะ ประมาณซอย 12เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะตำหล่อน้องแพรวค่ะ TikTok Facebook IG ก็ตำหล่อน้องแพรวค่ะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่ะสายหน่อยสายหน่อย
มันไม่มีสายเลย
<laughs>